เป็นโครงการที่ดีมาก
เราก็รู้สึกว่าอยากจะมามีส่วนร่วม
รอโอกาสที่จะได้เข้ามาเป็นหนึ่งในผู้สอนของทาง Shopee มานานแล้ว
ก็ภูมิใจที่เราเป็นหนึ่งในร้านค้าที่ได้เข้ามาตรงนี้นะครับ
ถ้าเราเป็นผู้ขายตัวจริงและได้รับคัดเลือกเข้าโครงการนี้เราจะได้พัฒนาตัวตนพัฒนาตนเองขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ถ้ามีในเรื่องของ Certify เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเราก็สามารถพูดได้อย่างเต็มปาก
มันเป็นการที่เราได้แชร์ประสบการณ์และแชร์ความรู้ร่วมกันด้วยค่ะ
ได้ทั้งความรู้ความสนุกสนาน และแถมยังได้แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆที่เป็น seller อยู่ใน Shopee อีก
คือนอกจากเราจะเป็นผู้ขายแล้วเนี่ยเราจะได้กลายมาเป็นผู้สอนผู้แนะนำเทคนิคดีๆให้กับเพื่อนร่วมวงการค้าขายใน Shopee ด้วย
มีโอกาสได้แชร์ประสบการณ์ต่างๆของเราเนี่ยให้กับผู้ค้าคนอื่นๆ
ถ่ายทอดเทคนิคที่เรามีให้เขาสามารถขายแล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนที่เราทำได้
เฟิร์นได้เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆนะคะ ความรู้ใหม่ๆ รวมทั้งการได้พบปะกับ CSEP ท่านอื่นนะคะ
อยากจะให้ทุกคนได้มาจอยกันในโครงการนี้มากๆ ส่วนตัวของผมเองรู้สึกดีใจมากๆเลยครับผม